สตูดฟรีสตรีทฟู้ดเดินตะลุยกินแบบไม่ต้องเหงื่อแฉะเปียกหลังกลางพัทยาชิลกินฟินแบบแอร์เย็นฉ่ำๆงานเนี้ยรวบรวมของอร่อยๆแนวสตรีทฟู้ดไว้เยอะมากใครที่ชอบกินชอบ
เดิน งาน ค่ะ
eat ก็กดไลค์กด save กดแชร์แท็กเพื่อนไว้ก่อนได้เลยเราจะพามากันที่งาน
เพราะ
Street Food Festival ที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอล21 พัทยาเนี้ยบอกเลยว่าถ้าบ้านอยู่แถวนั้นนะจะไปซ้ำทุกวันแน่นอนวันเดียวกินไม่หมดไงอันโน้นก็ดีอันนี้ก็อยากจัดกันเต็มๆเลย
งาน เพราะ งาน
7 วัน 23-29 กันยายนนี้เริ่มกันที่ร้านแรกเลยค่ะ เป็นเจ้าดังจากชลบุรีเค้กแบบทุบๆๆๆช็อกโกแลตคือเข้มข้นมากแถมยังมีทุเรียนชีสพายด้วยอร่อยสุดๆเขามีความ
ช็อก คือ
collab กันนะคะ ระหว่างคาเฟ่ดังย่านแหลมฉบัง Black Velvet กับร้านเค้กชื่อดังอย่างบุษบาเบเกอรี่ที่ไม่อยากให้พลาดเลยคือทีรามิสุอันนี้ค่ะ
ที่
เป็นกาแฟที่หอมมากแต่เป็นเครื่องดื่มนะไม่ใช่ขนมว้าวจริง ต่อไปร้านนี้อาหารทะเลสดๆ
จริง
เอามาแช่น้ำปลาชื่อร้านว่าเจ๊อาเขาจะมีหมดเลยนะคะ
คือ
กุ้งแช่น้ำปลาปลาแช่น้ำปุ้งหอยรางนมยำหรือแม้กระทั่งปลาแมวซ่อนจิ้มซีฟู้ดเด็ดมากๆไปกินร้านนี้ต้องพกน้ำไปด้วยนะคะเพราะว่ามันเผ็ดซีดแซ่บจริงๆถ้ามางานนี้แล้วไม่รู้จะไปกินน้ำร้านไหนก็พุ่งตัวไปที่ร้านนี้ก่อนเลยค่ะธนาชาใต้สั่งมาเป็นชาใต้ปั่นที่เขาจะขูดแก้วลงไปในชีสแบบนี้ชาใต้ที่เข้มและนัวหมูทอดกรอบที่ทอดมาทั้งขาแล้วก็กรอบจริงกรอบนานชอบซื้อร้านนี้คือไม่ได้อะไรนะอยากเห็นเขาเฉาะซื้อขาหมูทอดแล้วก็มีการแสดงให้ดูกินตอนที่เขาทอดใหม่ๆร้อนๆนะกรอบจริงๆไม่ได้ล้อเล่นที่ร้านเขาก็มีเป็นบ๊ะจ่างโบราณขายด้วยอร่อยบิ่นร้านเนี้ยตอนแรกคือแค่จะเดินผ่านกลิ่นหอมมันลอยมาเข้าตาก็เลยแวะซื้อซะหน่อยที่ไม่เคยเห็นที่ไหนเลยก็คือร้านนี้มีบ้าบิ่นช็อกโกแลตอร่อยนะแป้งตอนเนี้ยเขาฮิตขนมอันนี้มากเลยเนาะแต่เราเพิ่งเคยกินเป็นแป้งโมจิห่อครีมชีสแล้วก็ผลไม้สดแปลกใจทำไมถึงฮิตเพราะมันอร่อยมาจากร้านทันทะไดฟูกุนะ89
น้ำ คือ เรา เป็น ขา ที่เรา เหมือน คือ แล้ว ก็ แต่ หน่อย อร่อย ที่จะ ไม่ ซื้อ
บาทร้านนี้มีความงงนะก๋วยเตี๋ยวแว่นสาวหล่อเป็นก๋วยเตี๋ยวของแว่นหรือเป็นก๋วยเตี๋ยวของสาวหล่อกันแน่ที่แน่ๆไม่เห็นว่ามีใครใส่แว่นยืนอยู่ตรงนั้นเราสั่งมาเป็นใหญ่โฟยำแห้งอร่อยอะซอสเย็นตาโฟเขาเข้มข้นชาฟาร์มคือเขาเป็นฟาร์มที่เลี้ยงเนื้อร้านเนี้ยเขามีเนื้อที่เป็นชิ้นๆขายด้วยที่เอาไว้ทำสเต็กแต่วันนี้เรา
คือ คือเป็น แต่ ที่เรา ที่ คือ เต็ก
CF สิ่งนี้มาค่ะเบอร์เกอร์รสชาติดีเลยและชอบตรงที่เขาใส่สับปะรดมาให้ด้วยนี้เป็นร้านหมูกรอบชื่อร้านว่าฉันง่วงมากเราเห็นหมูกรอบของเขาแล้วไม่ง่วงค่ะหิวมากกว่าว่าหมูกรอบราดน้ำปลาร้านนี้อร่อยจนแฟนแย่งกินฉันไม่มีแฟนไงเลยมีพี่สาวสุดสวยมาแย่งกินแทนค่ะร้านนี้เป็นร้านในตำนานพัทยาเลยสตรีทฟู้ดของแท้ของจริงหิมะตลาดจีนชากแง้ว
รส ร้าน แต่เรา เขาบอก แต่ ร้าน เผือก หุย
ถึงกับขั้นยกศูนย์การค้ามาไว้กลางรถเป็นร้านดังนะคะส้มตำอัลดี้เผ็ดความแซ่บก็คือระดับร้อยใครกินเผ็ดน้อยโปรดแจ้งนี่เป็นส้มตำแบบรวมๆภาพรวมมีเครื่องทุกอย่างที่อยู่ในร้านเขาแล้วเขามีร้านโมจิครีมชีสอีกร้านหนึ่งด้วยความที่เพิ่งเคยกินขนมอันนี้วันนี้วันแรกเลยกินอีกค่ะก็มันอร่อยอะติดใจนี่เป็นร้านขนมไทยแบบโฮมเมดค่ะทุกคนทำกันสดๆใหม่ๆแล้วอบควันเทียนกันที่หน้าร้านเลยมีเป็นพวกขนมกลีบลำดวนหอมลำดวนสมนะขนมอลัวของที่นี่ก็คือมีหลายรสชาติมากที่ชอบกินขนมไทยที่หอมกลิ่นอบควันเทียนนะคะร้านนี้คือถูกต้องงานนี้มีของอร่อยอีกเพียบเลยนะคะแล้วก็คงคอนเซ็ปต์สตรีทฟู้ดแบบไทยๆ
ความ อัน อุ้ย ด้วย ก็ ร้าน ที่ ก็จะ และ ใคร คือ แต่เรา
ไม่ต้องไปเดินกินข้างนอกในอากาศที่ร้อนๆเป็นสายกินนะคะไปงานนี้ด่วนๆเพื่อนชวนกันไปได้เลยค่ะที่ชั้น
ใคร แท็ก
G Terminal 21 พัทยา